โดนแล้วครับผม กระสูบครับ ตัวโต้น้ำอยู่ เรียบร้อยตัวนี้หนึ่งตัวแล้วก็ อันนี้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ที่โดนหมายแรก โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว เออไปแล้ว โดนโดนอีกแล้วโอ้โอ้โอ้ขาดไอ้เหี้ย โอ้โห ตัวใหญ่ด้วยไข่ทรายกลางกลางน้ำนะ โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วไปเลยมึงวิ่งไปเลยมึงวิ่งไปเลย ตัวนี้ไม่ออกตัวนี้ยังไม่ลงเลยนะ ไม่รู้ว่ากี่ขีด โอ้โหใหญ่เลยครับตัวนี้ โอเค ตัวนี้ดี สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านครับวันนี้ริน Reel Steez Fishing นะครับก็จะพามาตกปลาช่อนปลากระสูบนะครับ แต่เช้าๆแบบนี้ก็ต้องมาตามหาปลากระสูบกันก่อนนะ วันนี้ก็เอามาสองชุดนะครับแต่ว่าชุดนี้จะไว้ตีกระสูบนะครับเป็น Steez Air นะครับผมจับคู่กับคัน K1 นะตัวนี้จะเป็น ชุด ยู แอล ครับไว้ตกกระสูบ เดี๋ยวลองมาตามหาดูครับกับประตูน้ำ แห่งนี้จะเจอหรือตัวหรือเปล่า ตัวนี้ตะของ้างไปแล้วนะ เดี๋ยว ขอเปลี่ยนตัวแป๊บนึง ตะขอแม่ง ติดหินง้างเลย แถวขอบขอบเนี่ยน้ำนิ่งๆบางทีมันซุ่มด้วยปลาครับ โดนแล้วครับผม กระสูบครับ ตัวโต้น้ำอยู่ หือก็จะโดน ตีไปจุดนู้นครับโอ้แรงดีแรงดี โอ้ยตัวใหญ่ด้วย โอ้ไซส์สวยเลยครับ ผมจะเอาไม้เอามือจับที่มันตอนยังมีเหยื่ออยู่เป็นอาหารเลยนะ <laughs> บทเรียนเยอะ โอ้โห กดกดกด สูบ ปากน้ำ มีตัวจริงๆ กว่าจะเจอนะครับ หลบอยู่มุมนู้นนะครับ One two อืมตัวนั้นไป โอ้โหใสสวยเลยดูฮะ ต้นน้ำ ใช้ประมาณ ฝ่ามือได้ ประมาณสักสามสี่ขีดครับ โอ้โอ้โอ้ดิ้นดิ้น ต้องคีบปากมันไว้ อันตรายสุดๆโดนมันหลายรอบแล้ว โอเค โอ้โห เนี่ยผมกระสูบ ใสดีเลย โอเคเปิดหมานตัวแรก กับ Steez Air กับกระสูบตัวแรกนะครับใสสวยเลย โอเค ตัวนี้น่าจะเก็บนะครับพอดี มีออเดอร์ลาบจากน้านะที่บ้านนะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ว่าเก็บไว้ตัวเล็กๆแบบอร่อยครับ ตัวใหญ่มันไม่ค่อยอร่อยนะเขาบอก ตอนแรกนึกว่ามานี่น้ำจะไหลนะครับน้ำไม่ไหลครับผม มีปลาช่อนปะวะ เดี๋ยวเราตีดู ไปกันเถอะ โอ้ผมไม่ได้อัดแล้วนะ โอ้ โดนแล้วครับ ปลากระสูบตัวแรกที่มาหมายนี้ ไซส์ไม่ใหญ่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเก็บก่อนนะ มีออเดอร์ลาบ เรียบร้อยตัวนี้หนึ่งตัวแล้วก็ อันนี้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ที่โดนหมายแรก สองแต้มไปเดี๋ยวตามหากันต่อ วันนี้ต้องลาบแล้วนะฮะ ตามหากันต่อครับ ตกปลาเป็นเพื่อนลุงนะฮะ <laughs> เมื่อกี้ลุงเขามาลุงเขาตีไม่ได้นะผมมาปุ๊บตีไปสองสามไม้โดนเลย มันอยู่ตรงน้ำใสๆนี่ครับเนี่ยละแวกเนี่ย เอาปลามาวางไว้นี่ เดี๋ยวเราหากันดู หากันต่อ โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับผม โอ้ตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่หน่อย โอ้โห โดนแล้ว <laughs> ตัวที่สองของไม้นี้ตัวนี้โฉบนะ มันไม่อ้าปาก อ้าว เออไปแล้ว <laughs> มาตามหาใหม่น่าจะ หลุดตีไปตรงนี่ฮะน้ำน้ำใสๆนั่นแหละ โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว <laughs> มันอยู่ตรงนี้ครับ มาแล้ว โอ้ อีกแล้ว <laughs> ตัวไม้ ตัวไม้สามตัวแล้วเนี่ย มันถ้าจะอยู่ฝูงเนี่ยครับ ฝูงไม่ขึ้นเนี่ย วันนี้เข้าตาเลย นี่น่าจะไม่หลุดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันดิ้นนะมันดิ้นมันดิ้น ตัวที่ตัวที่สามแล้วนะยังไม่ได้กดหยุดอัดเลย อ่ะเดี๋ยวกดอัดหยุดก่อนฮะมันตีไปไกลไหมนี่ นุ ตีตีไปไกลก็ครับเนี่ย โจ้ไปไกลก็ อ๋อ นะ โดนแล้วกะ โดนแล้วลุงก็โดน อันนี้ก็โดนอันนี้ก็จะกัดเดี๋ยวมันเอาเอาก่อนเข้าปากก่อน อยู่ไหนวะนะ มายังครับ อัน เดี๋ยว ต่างคนต่างหวันนะเดี๋ยวนะอันนะ อ่ะครับเอาเลยเอาเลยเนี่ยลุงก็ได้นะ <laughs> เออ มันตอดกะ มันมาเข้ามันมาเข้าปากมันแต่เนาะ โดนอุ้ยกัดรุดกัดรุด โอ้ยตัวใหญ่ด้วย สายช็อคก็ไม่ต่อครับเอา โดนโดน โดน อุ้ยอุ้ยอุ้ยออกตัวนี้ออกตัวนี้ออก โดน มาอีกแล้วมาอีกแล้ว แต้มที่สี่ครับผมตัวนี้กัดจริง ต้องคีบปากมัน ยกแม่งเลย โอ้โหสองตะขอเรียบร้อย ครับ <laughs> มันอยู่ใต้น้ำสีดำๆนะ เฮ้ยไปละ <laughs> จะมันจะมันครับเปลี่ยน ยูราครับยูรา โดนโอ้โหโอ้ยขาด เฮีย โอ้ นี่ต่อใส่ช็อคครับ โอ้ my god เฮียเฮียเชือกเกือบทำกูตาย โอ้ ไม่ได้ต่อสายช็อคครับขาดเลยไอ้เหี้ยมันกินตัวสีแดงอีกแล้วน่ะ สีเขียวมันไม่เอานะฮะเดี๋ยวต้องมัดดีๆมาดูครับว่าตะขอเดียวจะได้ตัวไหม ตัวนี้จะสีทองทองหน่อยนะดำทองทอง เฮ้ยโดนโดนฮะ ตะขอเดียวก็เอาครับ นี่ ขอเดียวก็เสียวได้จังหนับ จิ๋วมากเลยว่ะตัวนี้ เก็บไปก่อนนะ ไปหากันต่อ ทำไมมีแต่ตัวเล็กวะ ขอแบบสายวิ่งยาวๆสักทีดิ โดนโดน โดนครับผม โดน โอ้ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ฮะ โอ้ตัวนี้ใหญ่ ไม่ยอมขึ้นเลยครับ โอ้ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วโอ้ใหญ่ครับโอ้กดกดกดโอ้ my god ตัวนี้ใหญ่ โอ้ยไซส์แบบบอสเลยครับตัวนี้ โอ้ไม่ยอมไม่ยอม อือหือ โอ้ยประมาณไซส์ตัวแรก พอตัวแรกครับ โอ้โห เดี๋ยวรอมันเหนื่อยแป๊บนึงนะกล้องอาจจะตัดก่อนนะแบตจะหมดครับเดี๋ยวขึ้นไปเปลี่ยนแบตกัน เอาปลาไปเก็บด้วย โอ้ไม่ยอมครับไม่ยอม ยอมเถอะอีหนู เออ ไม่ยอมเลย พอละพอละ อืม จะดิ้นไปไหน นี่ครับผม โอ้ ไซส์ดี มาแล้วครับโอ้ กับกระสูบไซส์ เริ่มใหญ่มาหน่อยละประมาณสักสี่ขีดได้ตัวนี้ประมาณตัวแรกเลยฮะตัวนี้ กัดแบบนี้ก็เรียบร้อย เข้าแบบนี้เลย โอเค จำนี้เท่าไหร่ไม่รู้นะเดี๋ยวเขาไปนับรวมนะครับอ้าวปลาหายไปแล้วครับ เอ้าโดนโดนโดน โดนโอ้ลากลาก โอ้มีไซส์มีไซส์ มีไซส์หรือเบรกอ่อนวะ มันเข้ามาเรื่อยๆเลยวะ โอ้พอดีไซส์นี้สีแดงครับผม <laughs> สีแดงเอาเลยครับไอ้บ้าเอ้ย สีอื่นไม่เอาครับโอ้โคตรแปลก สีดำก็ไม่เอานะครับสีแบบลูกเป็นลูกปลานะ ลูกปลานิลไม่เอา ตรงนี้น่าจะยกได้เพราะว่าเหยื่อเต็มปาก เอาเอาเอา โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วโอ้โห ตรงนู้นเลยครับ เอาแต่สีแดงจริงนะ มันขยับฝูงมาอยู่ตรงนู้นเลยฮะตรงหน้านี่มันไม่อยู่แล้ว มันน่าจะแบบ จำแล้วนะ โดนโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว สองเหรอวะ ตัวเดียว เฮ้ยสองตัวครับ <laughs> มันหลุดตรงหน้าข้างหน้านี้ตัวหนึ่ง โดนโดนอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยตัวนี้ออกตัวนี้ออกตัวนี้ออกตัวนี้เบรกออกครับ อู้ น่าจะมีไซส์ โอ้ไซส์สวยครับโอ้โหไซส์สวยตัวที่สาม โอ้โห มันแพ้สีแดงจริงๆครับเนี่ย ไม่เอาสีแดงมันไม่ค่อยกัดเลยนะ ผมต้องไปใส่เบรกเบรกนอกแล้วครับให้มันแบบว่า มีเสียงปลาลากนะน่าจะมันกว่านี้ครับ ได้ยินเสียงปลาลากแล้ว โอ้ รวยเละวันนี้ โอ้เบรกไหล อย่าโดดอย่าโดด เหยื่อจะแล้ว อ่ะเรา มันยังเอาอยู่นะครับเนี่ยสีเนี้ย เบรกโคตรอ่อน โดนโดนอีกแล้วโอ้โอ้โอ้ขาดเชี่ย โอ้โห ไซส์ใหญ่ด้วย เอาเหยื่อก็ไปด้วย โอ้ my god โอ้โห ไซส์ใหญ่ครับอันนี้บอสครับตัวนี้บอสเลย เบรกออกแล้วก็แบบเข้าไปเลยครับทีนี้ สายสายกลางกลางน้ำนะ โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนไปเลยมึงวิ่งไปเลยมึงวิ่งไปเลย ทำไมมันไม่ออกวะ โอ้ตัวนี้หนักเลยว่ะ อู้อู้บอสบอส บอสครับผม มาทางนี้เลย ตัวนี้บอสเลยครับ ออกมาเลย อุ้ยอุ้ยบอสบอสครับ โอ้โห โอ้โหบอสเลย ขอให้มันมีเหยื่อตรงเมื่อกี้ติดปากมันมาด้วยเถอะ โอ้โห โอ้เชี่ยไซโล ฟูลา เฮ้ยใจเย็น ปอด ปอดเต็มปาก สองสองขอเดียวด้วยชิบหายหัวหลุดว่ะ เอา อ่อนๆนิดนึง ผมกลัวมันหลุดว่ะ ผมต้องรีบคลิป โหขอนิดเดียวว่ะ มีโอกาสหลุดนะครับตัวนี้ เอ้ยบอสมาแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้โหใหญ่สุด ไม่ถึงโลอ่ะ น่าจะสักแปดขีด มีเดี๋ยวมีที่ชั่งนะตัวนี้ยังไม่ลงเลยนะ ไม่รู้ว่ากี่ขีด โอ้โหใหญ่เลยครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะไปแล้วนี่ห่อน ห่อน ครับ ว่าเดี๋ยวเจ้าแล้วเนี่ยหน้าไหม้หมดละ เอาไป เขาสร้างลาบ อ่า ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะครับปลาทั้งหมดนะครับก็อยู่ในถังเรียบร้อยเดี๋ยวนับดูครับว่ามีกี่ตัวนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบตัวพอดีเนี่ย มาดูไซส์ใหญ่ฮะบิ๊กบึ้มบอสของเรา เดี๋ยวมาชั่งกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทำการชั่งนะครับผมอยากรู้ว่า มันน้ำหนักตัวอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตามมาดูกันเลย มาดูกันครับตัวนี้ เจ็ดขีดนะครับนี่ น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดห้า นะครับ ไม่ถึงโลนะครับ แต่แบบโคตรตึงครับกับคัน ยู แอล นี่โคตรมันเลยนะ โอเควันนี้ก็ เดี๋ยวมาชิมกันครับเดี๋ยวให้น้าลาบนะน้าอยากกินปลาลาบปลาโอเค